อ๋อครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ เทพมงคลฟาร์มนะครับ Channel นะครับ วันนี้ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ก็ถือว่าเป็น วันที่ ทุกคน ให้การรอคอยนะครับสำหรับอำเภอพนมไพรของเรานะครับ วันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับ วันนี้ปีนี้นะครับ 2565 หลังจากที่ห่างหายกันไป 2 ปีโควิด -19 นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเทศกาลบุญบั้งไฟประจำอำเภอพนมไพรของเรา วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากวงซูซูแล้วก็วงคาราบาวนะครับ มามอบความสนุกสนานกับพ่อแม่พี่น้องเรา วันนี้เรามาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ภายในคอนเสิร์ต แล้วก็พา ทุกๆคนนะครับ มาดู ระบบเสียงระบบไฟต่างๆ ภายในงานวันนี้ครับ ครับวันนี้นะครับคอนเสิร์ตของพี่แอดคาราบาวนะครับ แล้วก็วงซูซู นะครับ ที่อำเภอพนมไพร นะครับ ก็จะทำการแสดงในวันที่คืนวันที่ 14 นะครับ หลังจากการแห่บุญบั้งไฟเสร็จก็เจอกันครับณสนามโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร วันนี้ทีมงานของเราก็ มา ทำในส่วนของกล้องวงจรปิดนะฮะนี่ก็คือทีมงานของพวกเรา อันนี้ก็คือเจ้าของ SPR Farm นะครับ ศูนย์ติวฟิสิกส์นะครับ จากมหาสารคาม นะครับวิศวกรจากหัวเว่ยแล้วก็เทพมงคลฟาร์มนะครับ
SPR Farm ครับ ช่วยส่ง
วันนี้ WARTECH นะครับ WARTECH ทั้งงานเลยนะครับ ก็ตู้ที่ หลากหลายสูตรนะครับ สุดท้ายก็ มาจบที่หน้าเปิดนี่แหละฮะ ดูแล้วก็ นะครับ ตอนนี้ก็ ทีมงานก็ กำลังติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้ง 10 ตัวนะครับ 10 ตัวทั้ง บริเวณหน้าเวทีแล้วก็ทางเข้าออก
ไปสี่บันไดนะ
นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ต่างสี่ยืนต่อสายนี้
นะครับ เดี๋ยวพาชมตู้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็ ตู้ WARTECH นะครับ 1 2 3 4 5 6 6 3 18นะครับ ฝั่งละ 18 ใบ สำหรับตู้เบสนะครับ ส่วนกลางแหลมก็นี่เลยฮะ เป็นแถวยาวเลย ไม่ดังให้รู้ไป นะครับ อันนี้ power amp ครับ power amp ที่ผมนับได้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 แท่นนะครับ 14 คูณ 2 ก็เป็น 28 นะครับทั้งหมด ฝั่งละ 14 ตัว นะครับระบบไฟ บีมครับ ตู้มอนิเตอร์ สองฝั่งก็อย่างนี้เลยนะฮะ แพ็คคู่กันมาเลย ครับฝั่งนี้น่าจะเป็นพี่เทียรี่นะ ถ้าจากที่เคยดูนะครับ ฝั่งขวาสุดก็น่าจะเป็นของพี่เล็กคาราบาว นะครับระบบไฟต่างๆถ้าถูกเซตเรียบร้อยแล้วก็จะถูกยกขึ้นนะฮะ อันนี้ตู้มอนิเตอร์ของน่าจะเป็นของพี่แอดคนเดียวนะฮะ นี่เลย4ใบเลยนะครับ พี่แอดใช้คนเดียว4ใบนะครับตู้มอนิเตอร์ หน้าเวทีนะครับ ตู้แอมกีตาร์ที่มองเห็นนะครับก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็เป็นยี่ห้อ Marshall ครับ Marshall ทั้งหมดเลยครับ Marshall ทั้งชุดเลยครับ ก็เป็นยี่ห้อที่ถือว่าเป็น ยี่ห้อที่ได้รับความนิยมนะ เห็นทุกคอนเสิร์ตก็จะ ใช้ของ Marshall ครับ โอ้นับไม่ได้ฮะเยอะมาก อันนี้ก็เป็นระบบไฟแล้วก็ ระบบสัญญาณของระบบเสียงนะครับที่จะถูกจ้ำไปที่มิกเซอร์ด้านหน้านะครับ
เอาเส้นสีแดงเลยเนอะแดงดำไฟแล้วก็
ตอนนี้ฝั่งนี้เป็นเขียวน้ำเงินครับผม
เขียว เขียวขาวแล้วก็เขียวเจ้าเอาเขียวเอาเขียวขาว
นี่นะครับการทำงานก็จะเถียงกันอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้สีอะไรมั่งครับสายเยอะครับ สีเขียวสีแดงสีเหลือง ผ
เอาอันนี้มา
มขับรถมาก็เห็นอยู่ตามสี่แยกครับสีเขียวสีเหลือง
คัตเตอร์
เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าถ้าติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วจะ ได้รับชมมุมไหนบ้างนะครับ แล้วก็ท่านที่จะมาเที่ยวชมก็
เฮ้ย
จะไป ยืนอยู่มุมไหนดี นะครับ
สุดท้าย แตงกวาเซลเซอร์วิส พอสุดท้าย ติดต่อได้ที่แตงกวาเซลเซอร์วิส
อ๋อ เรามีหลายช่องฮะ วันนี้น่าจะลงที่ ของเทพมงคลฟาร์มครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับตามสูตรเลยครับผม เพียงเท่านั้น
ผู้หนึ่งเป็นคนอัพ
ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนช่องของเทพมงคลฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าโฆษณา เฮ้ยตุ้ยตุ้ย
ข้าเห็นยังหรือ นั่นตอนนี้ขึ้นที่เดียวแล้วที่
ยังไงครับบ่นอะไรฮะ นี่เจ้าของช่องครับ เจ้าของฟาร์มด้วยครับ
เหมือนไลฟ์สด
ก็มีโปรเจกต์หนึ่งครับกำลังจะออกรถไถนา ครับเพราะเห็น
ตัดต่อยากชิบหายเลยทายบอกเง่า
ทีมงานมี นะครับ
ส่งหมดเลยได้
ก็ สำหรับใครนะครับก็พอดีเลยครับที่มี ข้อมูลเกี่ยวรถไถนานะ เพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ
อันนี้ไฟ
ให้ข้อมูลของเจ้าของช่องด้วยนะครับ แกกำลังเล็งรุ่น3408อยู่นะครับ ถ้าใครมี3ชิ้นนะครับนำเสนอแกได้เลยนะฮะ คือแกกำลังเล็งๆหาอยู่นะครับ ผมก็ เล็งๆอยู่เหมือนกันครับ ก็เป็นความใฝ่ฝันของชาวไร่ชาวนาเราเนาะ ครับ ด้านข้างก็เป็นขบวนของบั้งไฟสวยงามนะครับ ขบวนของขบวนบั้งไฟ ถ้าภาษาทางบ้านเราก็เรียกบั้งไฟเอ ที่จะเตรียมแห่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในช็อตต่อไปนะครับว่า มุมกล้องที่ได้จะเป็นยังไงครับ ส่วนเรื่องระบบเสียงเนี่ย ถ้าเกิด ไม่มืดค่ำซะก่อนก็จะให้รับฟังจาก front นะครับ ด้านหน้า ระบบเสียงที่แบบของจริงเลยนะครับ ว่าเนื้อเสียงจะเป็นยังไง นะครับสำหรับ WARTECH ทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวพักแป๊บนึงครับ